ค่ะวันนี้เราก็จะมาแนะนำอาชีพนะคะ อีกอาชีพหนึ่งคืออาชีพขายไก่ทอดหาดใหญ่ ซึ่งตอนนี้ที่มาสัมภาษณ์เนี่ยเวลาประมาณ สิบโมงนะคะ พี่เขาขายหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่โครงไก่กับชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่เพิ่งซื้อไปอันนี้เป็นอกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ค่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนัทครับ
อ่าพี่นัทอายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าปีขายไก่มานานหรือยังคะ
ขายมาประมาณหกเจ็ดปีแล้วครับ
อ๋อก่อนขายไก่นี่เราทำอะไรคะ
เอ่อทำงานโรงงานครับ
อ๋อแล้วก็ออกมา
ครับ
ค่ะแรกๆที่ขายเป็นไงมั่งคะ
แรกๆก็สเปะสปะขายไม่ดีหรอกครับ แรกๆคือช่วงแรกเลยนี่ว่าจะเลิกแล้วนะครับ
ค่ะ
ว่าจะเลิกแล้วแต่ว่าเรามองว่างานนี้เป็นงานแบบงานอิสระ คือถ้าเราขายได้เราอยู่ได้เราน่าจะมีเวลาเป็นของตัวเองก็คือเวลา
อืม อ๋อ
ทำก็ทำจริงอยู่แต่ว่าเราอยากหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดได้ครับ เรามีงานธุระสำคัญอะไรเราก็ไปได้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ปล่อยวางได้
แล้ว ค่ะแล้วคือเริ่มต้นนี่เราเนี่ยลงทุนประมาณเท่าไหร่คะพี่คือแรกๆเราขายไก่เลยใช่ไหมหรือว่าขายอย่างอื่นมาก่อน
เอ่อขายแรกๆเลยมาขายไก่เลยครับ
อ๋อคือตั้งเป้าเลยว่าต้องขายไก่
ครับ
ค่ะแล้วยังไงเอ่ย
ถ้า
ลงทุนรถของรถเข็นอะไรเนี่ยเท่าไหร่
ถ้าสมมติว่าเป็นรถพ่วงแบบนี้รถพ่วงอยู่ที่เราๆประมาณหมื่นห้าครับ
ค่ะ
เอ่อส่วนอุปกรณ์ก็เกือบเกือบหมื่นหนึ่งอะครับถ้าลงทุนจริงๆก็น่าจะสักสามหมื่นนะครับ
อ่าฮะ อ๋อสามหมื่นนี่คืออยู่เลยเปิดได้
ครับเปิดได้ครับ
ค่ะรถเข็นนี่เราต้องสั่งทำปะคะ
ใช่ครับ
สั่งทำที่โรงงานคือไปรู้จักที่ได้ไงว่าต้องไปสั่งที่ไหนอะไรยังไง
เอ่อ มีร้านเขารับทำรถพ่วงอยู่แล้วครับ
อ๋อก็คือแล้วแต่ขนาดว่าเราจะขนาดนี้เอาไปขายทำอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อก็เราบอกงบเข้าไปหรือว่าเขามี
เอ่อเขามี
ราคาอยู่แล้ว
เขามีสเปคมาให้เราว่าเราจะเอาประมาณไหนเราจะต่อเติมอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ
อ่าแล้วพวกไก่เนี่ยเราไปไปรับมาจากไหนหรือคัดจากไหน
ไก่ปกติของผมผมสั่งเขาส่งมาให้ครับจะมี
อ่าฮะ
คนส่งจากตลาดมาให้อยู่แล้วครับ
อ๋อต้องสั่งเยอะวันหนึ่งนี่ขายเยอะได้เยอะแค่ไหนคะ
อ่าวันหนึ่งถ้ายอดขายก็ประมาณสี่พันกว่าบาทห้าพันก็พอได้อยู่ครับ
โหสี่ถึงห้าพันบาทเลยต่อวัน
ครับ
ค่ะขอขออนุญาตต้นทุนนี่ประมาณ
ต้นทุนถ้าพูดถึงค่าไก่อย่างเดียวนี่ประมาณครึ่งหนึ่งครับแต่ว่าถ้าพูดถึงน้ำมันแป้งแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆก็ได้กำไรสุทธิก็ประมาณหนึ่งในสามอะครับ
ค่ะ อ๋อประมาณพันสองพันบาท
ครับ
ใช่ไหมพันสองพันก็คือต่อวัน
ครับ
ขายตั้งแต่กี่โมงคะ
อ่ามาถึงตรงนี้ประมาณหกโมงยี่สิบครับแล้วก็ขายถึงประมาณโดยเฉลี่ยประมาณสิบโมงบางวันก็แล้วแต่หมดช้าหรือว่าหมดเร็วครับ
อ่า เออเพราะว่า มาทีไรคือหมดทุกทีมาวันสิบเอ็ดโมงไม่ได้กินเลย
ครับ ครับ
ค่ะแล้วสูตรนี้เราคิดเองหรือว่าเราดูจากไหน
อ่าอันนี้เป็นสูตรจริงๆเขาให้ต่อๆกันมาครับเป็นญาติๆให้ให้ต่อๆกันมาเฉยๆครับ
อ๋อก็คือใช้สูตรนี้ตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มขายเลย
ครับแต่ว่า
แต่ว่าก็คือเราก็มีพัฒนาบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเรามีปรับปรุงบ้างว่าจะเพิ่มอะไรหรือว่าจะลดอะไรลงไปครับ
อ๋อ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยคือพวกไก่พวกเนี้ยอย่างโครงอย่างอะไรเนี่ย คนเขาซื้อไปทานหรือว่ายังไงคะ
เอ่อคนชอบกินก็มีส่วนใหญ่จะสับให้น้องหมามากกว่าครับแต่ว่าบางคนก็ชอบกินมากกว่าเนื้อครับบางคนก็ชอบซื้อไปกินต่อให้มีเนื้อเขาก็ไม่ยอมกินครับถ้าไม่มีโครง
อ๋อ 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 เราก็ต้องกินโครงใช่ไหมแล้วที่ขายดีสุดนี่จะเป็นส่วนไหนอะคะ
ครับ ขายดีสุดส่วนใหญ่จะเป็นอกกับน่องติดสะโพกครับ
อ๋ออกกับน่องติดสะโพกจะขายดีสุดอืมก็คือพี่เนี่ยต้องเตรียมของนานแค่ไหนเวลาระยะเวลาใช้เวลาประมาณช่วงไหน
ครับ เอ่อ ประมาณสองชั่วโมงอะครับ
อ่าหมักแป้ง
ถ้าทำคนเดียวก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆครับเพราะว่าใช้เวลาในการหมักก็นานเหมือนกันแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวด้วยครับ
อืมก็คือตอนเนี้ยสรุปก็คือรายได้เราก็ประมาณพันสองพันก็คือกำไรสุทธิแล้วหักทุกอย่างแล้ว
ครับ
โอ้เดือนหนึ่งก็
ก็ ก็พออยู่ได้ครับ
พออยู่ได้ <laughs> ถือว่าดีดีมากๆเลยค่ะค่ะแล้วข้าวเหนียวนี่เราก็นึ่งเองทุกอย่างเองหมด
ครับ
ค่ะเขามาส่งหรือว่าเราข้าวเหนียววันหนึ่งกี่กิโลพี่อะ
ข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียว ประมาณห้าสิบโลประมาณวันหนึ่งประมาณสิบเจ็ดโลอะครับ
โอ้ข้าวเหนียวใช้สิบเจ็ดโลโดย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 ประมาณเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วทำเลตรงนี้ถือว่าดีไหมแต่ก่อนขายที่นี่หรือขายที่ไหนมาก่อน
เอ่อ แต่ก่อนไม่ได้ขายที่นี่ครับขายที่นี่ประมาณสองปีกว่าๆครับ
ค่ะ อ๋อ
แต่ก่อนก็อยู่เคยมาอยู่กิโลแปดรามอินทราราม
ค่ะ
ทรากิโลแปดแล้วก็เคยไปอยู่ เอ่อเขตดอนเมือง
อ๋อดอนเมืองรามอินทราเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหม
ครับคือหาไปเรื่อยว่าจนกว่าว่าจะลงตัวว่าตรงไหนขายดีครับ
ค่ะ อ๋อจนมาถึงตรงนี้ก็คือขับรถไปตะเวนไปเรื่อยอย่างนี้ใช่ไหมพี่ไปเป็นจุดเป็นจุดใช่ไหม
แรกๆก็ยังไม่รู้จักจุดก็ไปเรื่อยๆครับแต่ว่าหลังๆเราก็พอจับจุดได้ว่าเอ่อตรงไหนที่พอขายได้บ้างอะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็ หลังๆมาตรงนี้ก็พอขายได้ก็เลยจอดขายตรงนี้อย่างเดียวเลยครับ
ค่ะ แล้วเอ่อโทษนะคะค่าเช่าแถวนี้มันมีไหมหรือค่าเช่าหน้าร้าน
ครับ ตอนนี้เป็น บนฟุตบาทเสียให้เทศกิจเดือนละสามร้อยครับ
ฟุตบาท โอ้ก็ถูกมากเลยเนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นกำเป็น
ก็
เป็นที่ที่ถูกมากๆเลยคือเขาปล่อยเช่าอย่างทุกที่หรือเปล่าคะทุกฟุตบาทหรือว่าเป็น่ที่ที่ไป
เอ อ เฉพาะบางจุดครับบางจุดถ้าเป็นแบบว่าเราขวางหน้าร้านหรือว่าขวางเขาก็จะเขาก็เทศกิจก็จะห้ามเอาไว้ครับ
อ๋อ
ที่วันนี้ไก่หมดแล้วครับ
ไก่หมดแล้วครับเห็นไหม ลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะแต่ไก่หมดแล้วโอเควันนี้ขอบคุณพี่มากนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะกับอาชีพขายไก่คือพี่เขาขายอยู่ที่แถววัชรพลนะคะเป็นไก่ทอดหาดใหญ่เราจะเห็นว่ารถเขาจะเป็นอย่างนี้ อ่า กับ ค่าเช่าเดือนละสามร้อยบาทค่าฟุตบาทแล้วก็เริ่มงานตั้งแต่หกโมงครึ่งเสร็จประมาณสิบโมงถึงของแต่ละวันนะคะรายได้วันหนึ่งประมาณพันหรือสองพันบาท แล้วก็ยังสามารถหยุดได้ทำได้เบื้องต้นอาจจะสเปะสปะบ้างแต่ความอดทนก็ทำให้พี่เขาอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ นะคะวันนี้อาชีพเสริมไทยก็ฝากร้านไก่ทอดหาดใหญ่คุณนัทนะคะไว้ด้วยละกันเผื่อใครผ่านมาแถววัชรพลนะคะก็แวะมาทานกันอร่อยมากเพราะว่าลูกค้าเข้าตลอดค่ะนี่ก็รับประทานกับของเขาตลอดเหมือนกันขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวพบกันกับอาชีพไทย ดอทคอม ครั้งหน้ามาดูกันว่าเราจะไปดูอาชีพอะไรกันนะคะขอบคุณค่ะ